เวลาเราโกรธอย่างเงี้ย เราจะมีความรู้สึกทันทีว่า เราจะต้องทำให้โกรธมันดับไป อืม หรือว่าเราจะต้องไปรังเกียจความโกรธขึ้นมาทันที แล้วเราจะต้องทำยังไงให้โกรธมันดับไปนะ เพราะเรารู้สึกว่าถ้าไม่มีความโกรธ หรือถ้าความโกรธดับไปเนี่ย แปลว่า มันเป็นธรรมะ อ่า แล้วเราก็จะทำอย่างนี้อยู่ตลอด หรือถ้าเราไปทำอะไรให้ความโกรธมันดับไปได้ เราก็จะรู้สึกว่าเรามีธรรมะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ได้เป็นธรรมะแค่เฉพาะตอนที่เราที่โกรธมันหายโกรธหรอกนะ ไอ้ตอนที่โกรธอยู่นั่นแหละ ที่โกรธมันกำลังปรากฏอยู่นั่นน่ะ นั่นก็ธรรมะเช่นกัน แม้แต่ในขณะที่ความโกรธมันกำลังเกิดขึ้นนะครับ ความโกรธนั่นก็เป็นธรรมะเช่นกัน แล้วมันก็สมบูรณ์ในหน้าที่ของมันด้วย เพราะมันมีเหตุให้โกรธมันก็โกรธ มันไม่ได้ผิดอะไร ไอ้ความโกรธนั้นไม่ได้ผิดอะไรเลย เพราะเขาก็ไม่ได้อยากจะเกิดนะ <laughs> แต่เขาเกิดตามเหตุปัจจัย เท่านั้นเองครับ เมื่อมันมีเหตุปัจจัยให้เกิดมันก็เกิด มันก็เป็นธรรมะเช่นกัน อืม แต่เราพยายามที่จะไปผลักเขาออก เพราะเรา เพราะเราไม่ได้เข้าใจว่าจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นความไม่โกรธหรือความโกรธ มันเป็นธรรมะทั้งหมดแหละ แล้วมันไม่ได้มีอะไรที่จะดีหรือด้อยไปกว่ากัน เพียงแต่ว่าเรา เราอยากจะได้ธรรมะที่เป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งเท่านั้นเอง เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นธรรมะอยู่หนึ่งฝั่ง <laughs> แต่อีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่ เรามีความเลือกสภาวะ พออยากจะเลือกสภาวะ เราจึงรู้สึกว่ามันมีอันหนึ่งที่เราจะต้องไปเลือก อ่า เราก็จะเลือกเอาอันที่มันดีกว่า เท่านั้นเอง มันจะมีการเลือกสภาวะแบบนี้ตลอด ทั้งๆที่จริงๆแล้ว เราไม่เห็นอาการของเรานะ ว่าไอ้สภาวะทุกสภาวะจริงๆ มันไม่ได้มีอะไรผิด อืม แต่เรารังเกียจอันหนึ่ง เรารังเกียจอันหนึ่ง แล้วเราจะเลือกเอาอีกอันหนึ่ง เท่านั้นเอง เราไม่เห็นความรังเกียจอันหนึ่ง แล้วเลือกเอาอีกอันหนึ่ง นะครับ หรือความที่เราพยายามที่จะวิ่งหาสภาวะอะไรบางอย่าง ตามที่เราคิดนะครับ อืม เราพยายามจะวิ่งหาสภาวะอะไรบางอย่าง ตามที่เราคิดว่าดีนะ เราไม่เห็นไอ้ตัวพาวิ่งนะ อืม ไอ้ขณะที่เรากำลังวิ่งหานั่นแหละ กับในขณะที่เรากำลังไขว่คว้าอะไรบางอย่าง ในขณะที่เรากำลังหาอะไรบางอย่าง เราไม่เห็นอาการที่เราหานั่นแหละ ว่าเราหาอะไรอยู่ อืม มันไม่เห็นตัวเองนะครับนะ เพราะด้วยความสำคัญมั่นหมายว่าแบบนี้ดีแบบนี้ไม่ดี อืม เท่านั้นเอง แต่จริงๆธรรมะ มันเป็นธรรมะอยู่ทุกขณะนั่นแหละ อืม เราจะนอนหลับ เราจะใจลอย เราจะโกรธ เราจะหลง มันเป็นธรรมะทั้งหมดครับ มันมีแต่เราที่เราเนี่ยที่พยายามแบ่งแยก ให้มันเป็นอะไรอะไร แล้วเราก็เลือกถืออันใดอันหนึ่งเท่านั้นเอง